ตั้งแต่มีพระธุดงค์เข้ามาปักกลดนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ในผืนป่าใกล้กับหมู่บ้านเมื่อหลายเดือนก่อน ทั้งๆที่แต่ไหนแต่ไรมาก็จะมีพระธุดงค์ชอบเข้าไปนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ในป่าแถบนั้นอยู่แล้ว ซึ่งเป็นเรื่องปกติ แต่พระธุดงค์รูปนี้กลับไม่เหมือนกับพระธุดงค์รูปอื่นๆ เมื่อเข้าไปถึงผืนป่านั่นก็ได้นำเอาความเดือดร้อนเข้าไปด้วย หมู่บ้านที่เคยอยู่กันอย่างสงบสุข ก็เริ่มมีเหตุการณ์คนหายตัวไปบ้าง ถูกสัตว์ป่าฆ่าตายบ้าง ผู้ที่หายตัวไปนั้นกลับหาร่องรอยอะไรไม่เจอ ทั้งที่พระธุดงค์รูปนั้นก็ยังอยู่ในป่า แต่กลับไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรเหมือนกับชาวบ้าน แต่เรื่องร้ายๆกลับมาเกิดขึ้นกับพรานและชาวบ้านแทน สัตว์ป่าที่ฆ่าคนตายก็คงจะไม่พ้นเสือ เรื่องเสือนั้นเป็นเรื่องปกติ หากว่าเข้าไปในป่าก็มีโอกาสที่จะพบเจอกับมันได้ แต่ก็มีโอกาสน้อยที่มันจะเข้ามาหากินใกล้กับถิ่นที่อยู่ของคน เพราะมักจะถูกพรานในหมู่บ้านไล่ยิงจนต้องหนีกระเจิงกลับเข้าป่าลึกไปทุกครั้ง ขึ้นชื่อว่าเสือ พระธุดงค์รูปนั้นกลับไม่มีอันตรายอะไร ทั้งที่สัญชาตญาณของสัตว์ร้ายมันจะไม่สนใจเหยื่อว่าเป็นใครทั้งสิ้น ชาวบ้านก็เลยพากันอดสงสัยไม่ได้ ว่าพระธุดงค์รูปนั้นมีความเกี่ยวข้องอะไรกันกับเสือ รวมทั้งชาวบ้านหรือพรานที่หายตัวไป เรื่องพระกลายเป็นเสือสมิงหรือเสือสมิงกินพระ หรือแม้ว่าจะเกิดจากวิชาอาคมอะไรก็ตาม ชาวบ้านเคยได้ยินได้ฟังสืบต่อๆกันมา ตั้งแต่สมัยรุ่นปู่รุ่นย่านู่นแล้ว พรานเฒ่ารุ่นเก่าหลายคนในหมู่บ้าน ก็เคยประจันหน้าหรือแม้แต่เคยล่าเสือสมิงกันมาบ้างแล้ว เหตุการณ์นี้ทำให้ชาวบ้านและพรานที่ต้องหากินอยู่ในป่า ต้องเพิ่มความระมัดระวังตัวกันมากขึ้น ทิดสอน พรานหนุ่มที่อยู่กินเป็นผัวเมียกับนางกิ่งมาหลายปี จนมีลูกชายหญิงถึงสองคน ปกติทิดสอนจะเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าเพียงคนเดียว แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น นางกิ่งเองซึ่งก่อนที่จะมามีผัวมีลูก ก็เคยเป็นพรานที่หากินโดยการล่าสัตว์มาเช่นกัน ต้องเข้าไปหาล่าสัตว์กับผัวทุกครั้ง ปล่อยให้ลูกทั้งสองอยู่กับปู่ย่าตายาย ซึ่งก่อนที่ทั้งสองคนจะมีลูก ก็เคยพากันเข้าไปหาล่าสัตว์ด้วยกันมาก่อน สองผัวเมียหนุ่มสาว เรื่องฝีมือนั้นไม่ต้องพูดถึง เพราะทั้งคู่ต่างก็เป็นลูกของพรานรุ่นเก่า ที่มีทั้งฝีมือและวิชาอาคมแก่กล้าด้วยกันทั้งคู่ เรื่องประสบการณ์นั้นก็ไม่ได้ด้อยไปจากพรานคนอื่นๆ ที่แม้จะมีความอาวุโสมากกว่า ตั้งแต่พระธุดงค์รูปนี้เข้ามาอยู่ในป่า ก็ไม่เคยเห็นออกมารับบิณฑบาตจากชาวบ้านเลยแม้แต่ครั้งเดียว แม้จะรู้ว่าพระธุดงค์รูปนี้ยังอยู่ในผืนป่า แต่ก็ไม่เคยรู้ว่าปรากฏอยู่บริเวณไหนกันแน่ แม้ว่าผืนป่าในทุกพื้นที่ในแถบนั้นจะมีชาวบ้านและพรานเคยเหยียบย่ำกันไปจนทั่วแล้ว แต่กลับไม่พบร่องรอยอะไรของพระธุดงค์รูปนี้เลย ที่จะเห็นกันอยู่เป็นประจำ ก็เพียงแค่เดินผ่านไปผ่านมาอยู่ในผืนป่าเท่านั้น เมื่อมีชาวบ้านหรือว่าพรานคนใดคนหนึ่งเข้าไปใกล้ก็จะเดินหนีหายไปในที่สุดนี่แหละที่ทำให้ชาวบ้านทุกคนเกิดความสงสัยว่าพระธุดงค์รูปนี้จะต้องมีความเกี่ยวข้องอะไรกันกับเสือนั่นเป็นแน่แต่ก็ยังหาโอกาสที่จะพิสูจน์อะไรไม่ได้สักทีเลยทำได้เพียงแค่ระวังตัวกันไว้เท่านั้นทิดสอนกับนางกิ่งหายเข้าป่าไปตั้งแต่ช่วงสายทั้งคู่หลีกเลี่ยงพื้นที่ที่จะทำให้เกิดอันตรายพากันย่ำเท้าเดินเข้าป่าลึกไปบริเวณที่ยังไม่เคยเหยียบย่ำเข้าไปถึงมาก่อนเพราะตั้งแต่มีเสือออกมาฆ่าคนตายสัตว์ป่าก็ถอยล่นหายเข้าป่าลึกไปจนหมดสองผัวเมียมีปืนคู่กายกันคนละกระบอกซึ่งก็เป็นปืนที่ตกทอดมาจากตั้งแต่รุ่นพ่อเมื่อเข้าไปพบกับร่องรอยของสัตว์ป่าที่หากินอยู่เป็นจำนวนมากบริเวณโป่งใหญ่กลางป่าลึกสองผัวเมียจึงได้พากันมัดนั่งห้างขึ้นบนต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆนั่นเพราะว่าอยู่เหนือเส้นทางผ่านของสัตว์ป่าใกล้กับโป่งและได้ระยะกระสุนปืนที่จะพอยิงได้อย่างพอดิบพอดีหลังจากที่มัดห้างเสร็จก็ยังไม่ทันจะค่ำทั้งสองก็พากันมองสำรวจไปตามผืนป่ารอบๆที่สามารถจะมองออกไปได้สุดสายตาเผื่อว่าหากจะเจอเสือลายผาดก่อนเข้าจะได้จัดการกับมันเสียทีเดียวไม่สนใจว่ามันจะเป็นเสือสมิงหรือไม่ในค่ำคืนที่สองผัวเมียจะออกมาจากบ้านก็ได้ช่วยกันบริกรรมคาถาอาคมปลุกเสกกระสุนเอาไว้ขึ้นมาก่อนแล้วเผื่อว่าไอ้ลายผาดก่อนนั่นมันเป็นเสือสมิงอย่างที่ชาวบ้านสงสัยกันจริงๆจะได้จัดการกับมันเสียไม่ให้เล็ดลอดชีวิตหนีกลับไปได้พอตกค่ำเสียงนกเสียงสัตว์ที่ส่งเสียงร้องกันโวกเวกเมื่อช่วงกลางวันกลับเงียบหายสนิทไปไม่มีแม้แต่เสียงจิ้งหรีดเลไลใดๆทั้งสิ้นสองผัวเมียรับรู้ได้ถึงความผิดปกติกระสุนปืนที่เตรียมพร้อมจะยิงสัตว์ป่าก็ต้องเปลี่ยนเป็นยัดกระสุนอาคมเข้าไปแทนสัญชาตญาณของพรานป่าผัวเมียจะรู้ได้ว่าบริเวณนั้นต้องมีสัตว์ร้ายซ่อนตัวอยู่เป็นแน่ขณะที่สองผัวเมียสอดสายสายตามองสำรวจไปจนทั่วก็ปรากฏว่ามีร่างพระธุดงค์เดินโต้แสงจันทร์ใกล้เข้ามาที่โป่งนั่นเมื่อเห็นว่าเป็นพระธุดงค์ที่เข้ามาปักกลดเมื่อหลายเดือนก่อนพระธุดงค์วัยเกือบหกสิบพรรษาได้เดินไปหยุดยืนอยู่ใกล้ๆกับโป่งหันซ้ายแลขวาเหมือนจะมองหาอะไรบางอย่างซึ่งบริเวณโป่งก็มีสัตว์ป่าหากินอยู่หลายชนิด จู่ๆทั้งสองผัวเมียก็แทบไม่เชื่อสายตาร่างพระธุดงค์รูปนั้นจู่ๆก็กระโจนพุ่งเข้าไปที่โป่งแต่ร่างที่พุ่งกระโจนออกไปนั่นได้กลายเป็นเสือลายพาดก่อนไปแล้ว สองผัวเมียมองหน้ากันเพราะทุกอย่างที่เห็นเป็นไปตามที่ชาวบ้านและพรานหลายคนสงสัยจริงๆพระธุดงค์รูปนี้เป็นเสือสมิงที่เคยฆ่าชาวบ้านตายและอีกหลายคนที่ยังหาร่องรอยไม่พบร่างเสือสมิงพุ่งกระโจนเข้าไปหากวางป่าชะตาขาดตัวหนึ่ง คมเขี้ยวของมันฝังเข้าไปที่ลำคอก่อนที่มันจะลากกวางป่ากระโจนกลับมาทางเก่า ซึ่งเป็นบริเวณที่อยู่ไม่ไกลจากนั่งห้างของนางกิ่งกับทิดสอนที่นั่งมองการกระทำของเสือสมิงนั่นตาแทบไม่กระพริบดูเหมือนว่ามันจะหิวกระหายอดอยากมาหลายวันมันใช้คมเขี้ยวกัดฉีกเนื้อหนังของกวางป่านั่นกินอย่างเพลิดเพลินโดยไม่สนใจสิ่งรอบข้างสองผัวเมียหันมามองสบตากันเหมือนรู้ใจยกปืนหันปลายกระบอกปืนส่องลงไปที่ร่างเสือสมิงพระธุดงค์นั่นโดยมีเสียงของทิดสอนนับหนึ่งสองสามเบาๆแล้วก็สับไกโป้งกระสุนอาคมสองนัดพุ่งเข้าไปที่ร่างของเสือสมิงนั่นอย่างจังนัดแรกฝังเข้าไปที่ลำคอส่วนอีกนัดฝังเข้าไปที่ลำตัวของมันร่างเสือสมิงทะลึ่งพรวดร้องโอกกระเด็นออกไปนอนดิ้นพล่านอยู่ที่พื้นเหมือนมันจะรู้ว่ามีอันตรายเข้ามาถึงตัวแล้วไอ้ลายเสือสมิงกระเสือกกระสนโซซัดโซเซหันหัวหนีสองผัวเมียรีบยัดกระสุนใส่เข้าไปใหม่เพื่อจะยิงซ้ำแต่ไอ้ลายพาดกรเสือสมิงนั่นมันลอดพ้นจากวิถีกระสุนไปได้ก็เลยทำให้ทิดสอนกับนางกิ่งไม่ต้องพูดอะไรกันมากรีบสะพายปืนปีนลงจากนั่งห้างเมื่อลงไปถึงพื้นก็รีบสาวเท้าก้าวตามเสือสมิงนั่นไปจนไปทันมันอยู่ห่างจากจุดเดิมไปประมาณไม่ถึงร้อยเมตรตลอดเส้นทางแสงจันทร์กระสาดส่องกระทบกับรอยคราบเลือดของมันอย่างเห็นได้ชัดเมื่อไปถึงร่างเสือสมิงได้กลับคืนร่างเป็นพระธุดงค์รูปนั้นแล้วนอนฟุบหมดเรี่ยวแรงอยู่กับพงหญ้าเลือดแดงฉานอาบไปทั่วร่างเมื่อหันมาเห็นสองผัวเมียที่ยืนถือปืนจังก้าอยู่ก็ทำสีหน้าโกรธแค้นพร้อมกับเสียงขู่ซึ่งเป็นเสียงที่ออกมาจากลำคอของพระธุดงค์รูปนั้นมันยังคงเป็นเสียงของเสืออยู่ไม่ได้เป็นเสียงของคนสองผัวเมียยังไม่รู้ว่าพระธุดงค์นั่นเป็นเสือสมิงหรือว่าถูกเสือกินจนกลายเป็นเสือสมิงกันแน่แต่ยังไงเสียคงไม่ยอมปล่อยให้มันรอดตายไปได้แน่ในครั้งนี้กระสุนปืนเตรียมที่จะระเบิดออกไปแต่ร่างของพระธุดงค์รูปนั้นก็กระโจนสวนกลับมาซะก่อนซึ่งร่างของมันได้เปลี่ยนไปเป็นเสือลายพาดกรไปแล้วสองผัวเมียใช้มือผลักกันจนกระเด็นออกไปคนละข้างหลอดพ้นจากกรงเล็บและคมเขี้ยวของมันไปได้ปืนในมือกระสับไกโป้งเสียงดังสนั่นกระสุนของทิดสอนพุ่งเจาะเข้ากะโหลกของมันจนทะลุส่วนกระสุนของนางกิ่งฝังเข้าไปที่กลางหน้าอกทะลุหัวใจร่างไอ้ลายเสือสมิงล้มฟุบลงไปนอนกับพื้นชักกระตุกดิ้นพล่านพร้อมกับส่งเสียงร้องคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวดเฮือกเดียวก็ขาดใจตายสนิทแต่หลังจากที่ตายไปแล้วก็ยังเป็นร่างของเสือลายพาดกรตามเดิมไม่ได้กลับมาเป็นร่างของพระธุดงค์รูปนั้นแต่อย่างใด นั่นคงจะหมายถึงว่าไอ้เสือลายพาดกรตัวนี้มันคงจะกินพระธุดงค์จนกลายไปเป็นเสือสมิงไม่ใช่พระธุดงค์เป็นเสือสมิงอย่างที่ชาวบ้านคิดกันไว้ เมื่อจัดการฆ่าเสือสมิงได้แล้วสองผัวเมียก็ได้ช่วยกันถลกเอาหนังของมันออกมาจนหมดด้วยมีดอาคมที่พกติดตัวไปด้วยแล้วก็ย้อนกลับไปที่นั่งห้างตามเดิมจนฟ้าสางของวันรุ่งขึ้นจึงได้พากันเดินทางกลับไปที่หมู่บ้านบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับชาวบ้านได้ฟังส่วนหนังเสือสมิงนั่นก็ถูกนำไปตรึงไว้ที่ศาลาประจำหมู่บ้านและได้ทำพิธีสะกดวิญญาณของเสือสมิงร้ายเอาไว้เรียบร้อยแล้วให้ชาวบ้านและลูกหลานรุ่นหลังๆเอาไว้ดูว่าเคยเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นในหมู่บ้านแห่งนั้นบ้างหลายวันต่อมาจึงได้มีพรานสองคนเข้าไปพบกับถ้ำลึกลับแห่งหนึ่งที่ไม่ใหญ่มากนักด้านหน้านั้นมีต้นไม้และพงหญ้าปกคลุมจนแทบจะมองไม่เห็นทางเข้าเป็นการค้นพบถ้ำแห่งนี้เป็นครั้งแรกเมื่อเข้าไปสำรวจภายในกลิ่นสาบสางเน่าเหม็นก็คละคลุ้งออกมาอย่างน่าสะอิดสะเอียนภายในถ้ำนั้นพบเศษซากโครงกระดูกเสื้อผ้าและเศษผ้าเหลืองอยู่เต็มไปหมดคาดว่าน่าจะเป็นถ้ำที่หลบซ่อนตัวของไอ้ลายเสือสมิงและมันก็ลากเอาเหยื่อมากินอยู่ในถ้ำแห่งนี้เองที่ผ่านมาถึงหาร่องรอยอะไรไม่เคยพบถ้ำแห่งนั้นชาวบ้านจึงเรียกกันในภายหลังว่าถ้ำสมิงเศษซากโครงกระดูกของชาวบ้านและพระถึงได้ถูกนำมาทำพิธีตามความเชื่ออยู่ที่หมู่บ้านนางกิ่งกับทิดสอนจึงกลายเป็นผู้ที่ได้รับความเคารพนับถือจากชาวบ้านมาจนถึงปัจจุบันให้เด็กรุ่นหลังๆได้เล่าสืบต่อๆกันมา